ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีพิธีที่เขาเรียกว่าปักหลักอาณาเขตประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีการแห่พระนะครับ หรือว่าม้าทรง ไปรอบๆ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการ ไปปักหลักเพื่อที่จะให้สิ่งที่ไม่ดีนะครับ หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายไม่สามารถเข้ามาในศาลเจ้าได้ในประมาณนั้นนะครับ ตามความเชื่อที่เขายึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับบรรยากาศนะครับในช่วงของพิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่งของ เทศกาลถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอพิธีอยู่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าประชาชนนะครับ ก็ออกมาร่วมพิธีเยอะเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ทุกคน พิธีก็กำลังจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็น่าจะ เข้าสู่ในส่วนของพิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่งด้วยนะครับ ของการถือศีลกินผักนะครับ ของจังหวัดภูเก็ตเรานะฮะ บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีประชาชนนะครับ เข้ามาไหว้พระในอาร์มกันนะครับ ส่วน ด้านหน้าศาลเจ้านะครับ ก็กำลังจะทำพิธีนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ ในช่วงที่ขบวนเขาเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มาดูบรรยากาศของการไหว้พระนะครับของ พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ วันหยุดนะครับ ก็มาไหว้พระนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ตรงถนนดีบุกนะครับ ซึ่งก็มารอนะครับในส่วนของขบวนนะครับ ที่พาไปอยู่ในบรรยากาศของอาร์มหรือว่าศาลเจ้าเมื่อตะกี้นะครับ ตอนนี้ขบวนเคลื่อนมาถึงตรงถนนดีบุกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับของการแห่นะครับที่เขาบอกว่าเป็นการแห่ เพื่อที่จะปักนะครับในส่วนของไม้ไผ่หรือว่าธงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีนะครับ เข้าไปในศาลเจ้าได้นะครับ นี่ขบวนเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่บริเวณแยกชาร์เตอร์แบงค์นะครับ ก็มารอขบวนพระนะครับ ที่กำลังเคลื่อนขบวนมาอยู่นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศแยกธนาคารชาร์เตอร์นะครับ ช่วงระหว่างวันนะครับ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ก็ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขบวนก็กำลังเคลื่อนมานะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะรอชมขบวนพระนะครับ ในมุมสูงนะครับ ตรงหอนาฬิกานะครับ วิ่งขึ้นมา กลัวไม่ทันเหนื่อยมากหอบเลยโอเคครับ ตอนนี้ขบวนเคลื่อนมาแล้วนะครับ ตรงนี้บริเวณสี่แยกธนาคารชาร์เตอร์แบงค์นะครับ องค์พระนะครับที่ประทับร่างม้าทรงนะครับ ก็แสดงอภินิหารนะครับ ซึ่งเป็นการใช้ของแหลมคมนะครับทิ่มแทงร่างกายนะครับ ซึ่งตามความเชื่อแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับนำสิ่งที่ไม่ดีนะครับออกไปจากผู้คนที่มาชมขบวนนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับประชาชนที่มาร่วมขบวนด้วยนะครับครับทุกคนตอนนี้ผมยังอยู่ที่แยกชาร์เตอร์แบงค์นะครับ ซึ่งขบวนพระนะครับก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับของพิธีนะครับในช่วงระหว่างวันของประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็พาทุกคนมาดูในคลิปนี้ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ